วันนี้นะคะ จะพามาชมการขนเฟอร์นิเจอร์นะคะ ในบ้านหลักร้อยกว่าล้านเลยค่ะ แล้วก็สภาพยังใหม่เลยค่ะ ลูกค้ายังไม่ได้ใช้เลย ลูกค้าอยู่ในกลุ่มอ่ะห้ามออกเลยเพราะของสวยอ่ะมันมาอยู่เรื่อยๆ ออกไม่ได้
ถ้าใครยังไม่มี Open Chat ทักขอเข้ามาขอได้เลยนะครับ QR code ฮะสแกนแป๊บเดียวครับฮะข้างบน
แต่แน่ๆดูความกว้างอ่ะยังเหลือ
ว้า อันนี้ ยังเหลืออีกน่าจะ300,000ขึ้น
ราคามือหนึ่ง 169,000เนี่ย
ตัวนี้น่าจะแสนกว่าฮะ
นะคะ ราคามือหนึ่งที่ 126,000 บาทเกรดที่คุณราคาบอกว่าเมืองไทยไม่ค่อยมีเท่าไหร่
ใช่
131,610 บาท
ครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ จะพามาชมการขนเฟอร์นิเจอร์นะคะ จะเป็นเฟอร์นิเจอร์มีแบรนด์นะคะ แล้วก็สภาพยังใหม่เลยค่ะ ลูกค้ายังไม่ได้ใช้เลยในบ้านหลักร้อยกว่าล้านเลยค่ะ ที่ไปด้วยก็มีโคมไฟด้วยนะคะ
เป็นช่อใหญ่นะฮะ
ความสูงอยู่ที่ 2 เมตรนะคะ 2 เมตร ความกว้าง เส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ 1 เมตรค่ะ
1 เมตรอันนี้ก็จะเป็นพวกโต๊ะเซตนะครับ armchair พร้อมโต๊ะกลาง
สีเทานะคะ ดึงดุม ขาไม้นะคะ แบรนด์คิงสตันค่ะ
นี่จะเป็นขอบสแตนเลสเนี่ยอันนี้รู้เลยว่าเป็นขอบสแตนเลสแล้วก็เป็นงาน
หัวสี
เรซินสวยมากฮะงานดีไซน์ออกพับดูเซตโต๊ะอาหาร
มากเลยค่ะลูกค้างาน
14 ที่นั่งนะครับ top ไม้ยาวเลยนะอันนี้ก็ต้องสั่งนี้ผมว่าน่าจะ หลายแสน
เก้าอี้ก็จะเป็นเก้าอี้แบบมี arm นะคะ
ของไม่เคยใช้งานฮะไม่เคยใช้งานวางอย่างเดียว
เชิงเทียน โอ้โหช่าง
โอ้โห
เชิงเทียนมันตัวใหญ่มาก ก็โต๊ะกลางเป็นงานดีไซน์นะคะ เป็นเหมือนหีบเนาะ
เป็นหนังใช่
มีสมบัติอยู่หรือเปล่าคะ ขอดูหน่อย
เป็นขอบไม้แล้วก็ตัวด้านบนกับด้านข้างเนี่ยเป็นหนัง
ค่ะ นี่มีลิ้นชักด้วยลูกค้า
ครับ
ดูสิ สภาพใหม่มาก
โอ้โห ครับ
เก้าอี้นะคะ เก้าอี้มีแบรนด์เชือกเนาะ
เชือกสานใช่
เชือกถักงานดีไซน์อะค่ะ ลูกค้า เนี่ยค่ะ มีแบรนด์นะคะ เก้าอี้
โหใหญ่ตัวจริงนะนี่ผมตัวใหญ่นะฮะนี่ ตอนนั่งไปนี่ตัวเล็กเลยหรือเปล่านี่ก็ผมที่วางโต๊ะอาหารนะครับแต่ทางร้านอาจจะ
ค่ะ พรมเซ็ตโต๊ะอาหารนี้
ขายแยกอาจจะมีร่องรอยการวางของเก้าอี้ <laughs> วางไว้นานนานมาก
โอเค อันนี้จะเป็นห้องรับแขกนะคะ เป็นห้องรับแขก มีโซฟานะคะ 2 ที่นั่ง 1 ตัวนี่นะคะ
ครับ
ลูกค้า จะเป็นเบาะผ้าสีเทานะคะ ลายทาง 2 ที่นั่งค่ะ พร้อมหมอนอิงค่ะ
ครับ
นี่ค่ะ ไปเป็นเซต ถัดไปก็จะเป็นโซฟาตัวนี้นะ
โซฟา ครับ
3ที่นั่งไหมคะคุณฟ้า
เป็นสามที่นั่งครับสาม
ตัวเล็กๆเราก็นั่งได้นะ 4 คน
ใช่ใช่ฮะโอ้โห
โอเค เป็นเบาะผ้าสีครีม แล้วก็ขาไม้
สีครีม
มีแบรนด์คิโตเฟอร์กายนี่คือสภาพที่คุณฟ้าตีให้คือประมาณ 90% เลยถัดไปนะคะ
90 ครับ
จะเป็นโต๊ะกลาง
โต๊ะกลาง
โต๊ะกลางขนาดใหญ่
โต๊ะกลางขนาดใหญ่
อยากได้ตลับเมตรจังเลยอ่ะ
น่าจะเมตร20คูณเมตร20นะ
โอเค ค่ะ
ครับ
สวยมากเลยอ่ะ คุณน้ำฟ้าเนี่ย
คน คือม้าเวลาเราดูนะไปตกแต่งบ้านนะเราต้องดูเรื่องดีไซน์ดีๆนะม้าบางตัวหัวใหญ่ตัวเล็กนะ
อ๋อ
<laughs> มันต้องดูให้เรื่อง balance แล้วม้าที่ดีเนี่ยคือต้องยกขาคู่หน้าแล้วหันหน้าตรงไปด้านหน้า
ค่ะ โอเคลูกค้าดูว่าเนี่ยสภาพมันยังใหม่มาก
ครับ
เพราะว่าขาเนี่ยตำหนิอะไรเงี้ยมันไม่ค่อยมี ไม่มีเลยอะค่ะ เพราะว่าถ้าใช้ไปมันต้องมีรอยลากรอยแบบใช้งานบ้างค่ะ เป็นเบาะผ้านะคะ สีเทาดำ
แต่ว่าไฟไม่ติด <laughs> ก็เลยกดไม่ติดลองกด
เลื่อมๆนิดนึงนะคะโอเค ไปพร้อมกับหมอนอิงนะคะ ใหญ่ค่ะ แล้วก็เบาะยังแน่นอยู่เลยค่ะนั่งสบายค่ะ ดูดีค่ะลูกค้า
ไม่ทิ้งร่องรอยเลยนะคะที่คุณฟ้าบอกเมื่อกี้
ใช่ ลูกค้าอยู่ในกลุ่มอ่ะ ห้ามออกเลยเพราะของสวยอ่ะมันมาอยู่เรื่อยๆ ออกไม่ได้
โอเค
ถ้าใครชอบการแต่งบ้านใครชอบเฟอร์นิเจอร์
ฮะ
ออกไม่ได้ในกลุ่มของสวยมาอยู่เรื่อยๆเลยค่ะ
ครับ ข้างบน
แต่แน่ๆโอ้โห
ว้า โคมไฟ
โคมไฟช่อกลม
ช่อกลม นะ
มีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณเท่าไหร่เนี่ยคะคุณฟ้า
นี่น่าจะประมาณ2เมตร 20นะครับ
2เมตรได้ไหมอ่ะ อ๋อใหญ่มาก
เกิน 2เมตรแน่ๆน่าจะเกิน2เมตรแน่ๆ
อ้าวพรมนะคะเส้นผ่าศูนย์กลางที่4เมตร4เมตรก็อีก 5 เซนค่ะ
ตีเป็น4 เมตร ครับ
โซฟาตัวนี้ไปพร้อมกับหมอนอิงนะคะตัว L นะคะ
ครับ
จะเป็นแบรนด์ของคิโทเฟอร์กายมากับโต๊ะกลางวงรีโต๊ะกลางเป็นกระจกใช่ไหมคะคุณฟ้า
ตัวกลาง เป็นกระจกครับส่วนขาเป็นสแตนเลส
โอเคพรมนี้ขนาด3เมตรนะคะ
ครับ
3เมตรค่ะ ความยาว3เมตรพรมความกว้างอยู่ที่ประมาณนะคะ ประมาณ2เมตร50เจอกันไม่ใช่ตั้งโต๊ะแต่ตั้งพื้น ขนาดเมตร88ค่ะ เตียงนอนสีฟ้านะคะกำมะหยี่สีฟ้า พร้อมกับสตูปลายเท้านะคะ สีฟ้า ฟูกของแบรนด์ซีรีส์
ซีรีส์นะ
รุ่น Royal Euro Pillow Top รุ่นท็อปว่างั้นเถอะ เก้าอี้
แล้ว ใช่
lounge chair นะคะ
เป็นนั่งพักผ่อนแล้วก็มีประตู
ค่ะ คือสภาพใหม่นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นผ้านะคะ ผ้าสีแบบเทาๆฟ้าๆนะคะ ถัดไปนะคะ เป็นโต๊ะข้างเตียง
ใช่
top เป็นหนัง
ท็อปเป็นหนังขาเป็นสแตนเลส
โอเค ค่ะสแตนเลสมานะคะ เป็นโต๊ะทำงานก็ได้
เป็นลิ้นชัก เก็บของ
โต๊ะเครื่องแป้งก็ได้สองลิ้นชักค่ะลูกค้า top เป็นหนังค่ะ
ใช่
สีครีมนะคะ พร้อมกับเก้าอี้กำมะหยี่สีฟ้าขาไม้สีน้ำตาลนะคะ โต๊ะคอนโซลกระจกนะคะ ประมาณ 20 มิลนะคะ top กระจกขากระจกนะคะ ความกว้างอยู่ที่เมตร30ค่ะ
เมตร30
เมตร
ไซส์กำลังดีนะครับนะ
30 ลึก อยู่ที่ 40 เซน ตัวนี้นะคะเป็นโต๊ะวางทีวี ใช่ไหมคะ
ครับใช่โต๊ะวางทีวี
โต๊ะ ติดผนังวางทีวี โอเค ขนาดเมตร60นะคะเมตร60ความลึกอยู่ที่
ครับ
46 เซนค่ะ
46
46 เซน มีลิ้นชักนะคะ โต๊ะวางทีวี
ลิ้นชักก็เป็นหุ้มหนังนะครับตัวด้านหน้าครับ
ใช่ ค่ะ เป็นงานสแตนเลสนะคะ ตรงนี้สแตนเลส ตัวนี้จะเป็นหุ้มหนังเทียมนะคะ งานดีไซน์ แล้วก็ top เป็นไม้นะคะ ไปดูห้อง Master Bedroom กันดีกว่า ที่ไปก็จะมีเก้าอี้นะคะสามที่นั่ง ยังไงอะไหนลองนั่งหน่อยได้ไหมคะ
ใช่ มานั่งใกล้ๆหน่อย
โอ้
ลองมานั่งใกล้ๆอันนี้
ดู ความ กว้างอะยังเหลือ
ยังเหลืออีกได้อีกสาม
มีลูกได้อีก 3คนค่ะ เบาะผ้าสีเทาก่อนเลย เบาะผ้าตัวนี้จะเป็นเบาะผ้าสีเทาเป็นขาไม้นะคะขนาด2 เมตร50เนาะ
สวยมาก
สูงหลังอยู่ที่เมตร10ค่ะ ตัวใหญ่มากแอบเห็นแบรนด์มาแล้ว Christopher Guy
น่าจะ300,000ขึ้นนะ
แขนม้วนค่ะนี่
ใช่แขนม้วน
ดู มันไม้เหรอคะลูก
เป็นไม้ครับเป็นไม้
ไม้เนาะสีดำประตูสีขาวสวยมากเลยผ้าสวย
<laughs>
เนาะประตูใหม่มากสีขาวค่ะ
ใหม่มาก
นี่ขนาดกว้างของสตูอยู่ที่ 80 สตูตัวนี้จะมีที่วางแก้ววางของด้วยค่ะข้างๆมีแบรนด์เช่นเดิม Christopher Guy เหมือนเดิมราคามือหนึ่ง 169,060 บาทถัดมานะคะโต๊ะไม้สีน้ำตาลนะคะเป็นรูปวงรีเนาะความยาวอยู่ที่ 1.20 เมตรแล้วก็ลึกอยู่ที่ 80 ค่ะแบรนด์เดิม Christopher Guy เนี่ยแหละ
ตัวนี้น่าจะแสนกว่า
ตัวใหญ่มากขาไม้อะค่ะแต่เขาแปะกระจกข้างหน้าเนาะพรมสีเทาอ่อนขนาดความกว้างอยู่ที่2.40 เมตรยาว2.80 เมตรตัวนี้ก็จะเป็นเตียงพร้อมฟูก6 ฟุตนะคะ
ครับ
ฟูกจะเป็นของแบรนด์ซิลลี่จะเป็นตัวท็อปนะคะผ้า
ผูกผ้า
กำมะหยี่สีครีม
ครับ
ดูสะอาดและผู้ดีมากค่ะสวยมากลูกค้า นี่ค่ะดูโคมไม้ก่อนดูไม้ก่อน
ด้านข้างโครงไม้โอ้ดีไซน์สวย
มีโต๊ะทำงานด้วยโต๊ะทำงานสีน้ำตาลเหมือนกันแล้วก็เป็นเก้าอี้นะคะเบาะผ้าสีครีมเหมือนตัวเตียงอะค่ะ
ก็ ครับ
เนี่ยค่ะ หลังก็ดึงดุมนะคะดูหรูหราแล้วก็ตอกหมุดด้วยค่ะสีน้ำตาล Christopher Guy นะคะโต๊ะตัวนี้นะคะราคามือหนึ่งที่ 126,000 บาทโต๊ะนี้เส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่
นั่นแหละ
65 เซนค่ะโต๊ะไม้
โต๊ะไม้ โต๊ะไม้แล้วก็เป็นพ่น
แล้วก็
high gloss
high gloss แบบเกรดนี้เกรดนำเข้าเกรดที่คุณภาพบอกว่าเมืองไทยไม่ค่อยมีเท่าไหร่
ใช่ <laughs> ไม่ค่อยมีน้อยนะส่วนมากต้องนำเข้าอย่างเดียวครับ
เกรดงานสวยงานเนี้ย นะฮะขาก็จะเป็นขาม้วนๆแล้วก็เป็นงานดีไซน์ค่ะพร้อมกับเก้าอี้2ที่นั่งนะคะเบาะผ้าสีเทาอ่อนๆเก้าอี้ตัวนี้ 131,610 บาท Christopher Guy ค่ะโอเค เก้าอี้ผนังพิงไม่ได้สูงมากนะคะ
เป็นงานดีไซน์ครับ
งานดีไซน์อ่ะเป็นผ้านะคะผ้าสีเทานะคะผ้าก็จะเลื่อมๆหน่อยพวกนี้เป็นไม้นำเข้าเป็นไม้นอกอะเนาะความกว้างอยู่ที่ประมาณ60 เซน ที่นอน6 ฟุตนะคะเบาะผ้ากำมะหยี่สีเทาแล้วก็ฟูกนอนนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นของซีรีส์เหมือนกันนะคะ Royal Euro Ultra Plus เป็นรุ่นตัวนี้ค่ะท็อปเหมือนกันมี topper นะคะ
มี topper ในตัว armchair พร้อมสตูนะครับตัวนี้ก็เป็นเบาะผ้านะครับขาเป็นไม้แล้วก็หุ้มด้วยสแตนเลส นะตัวนี้ก็เป็นโอ้โหงานดีไซน์นะ ครับข้างหลังจะเอนนิดนึงท่านใดสนใจนะครับมาฝากติดตามด้วยนะครับร้าน 777 Furniture นะฮะทางร้านจะอัปเดตใน Line Open Chat ที่แรกนะฮะถ้าใครยังไม่มี Open Chat ทักขอเข้ามาขอได้เลยนะครับ QR code ฮะสแกนแป๊บเดียวครับฮะแล้วก็เข้าไปดูได้เลยฮะมีทั้งไลน์กลุ่มประมูลแล้วก็ไม่ได้ประมูลนะครับขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ